สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการใช้งานในระบบ Smartbiz Payroll นะคะ จะเป็นการบันทึกเกี่ยวกับฐานเงินเดือนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนยกมา เงินเพิ่ม เงินหัก หรือการคำนวณภาษี การนำส่งประกันสังคม นำส่งเงินสมทบ การออกรายงานและการลงบัญชีต่างๆนะคะ โดยรายการแรกนะคะจะเป็นในส่วนของข้อกำหนดของระบบเงินเดือนนะคะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ชื่อผู้จ่ายเงินเดือนก็คือนางสาวงามจริงดีพร้อม ตำแหน่งผู้จ่ายเงินเดือนก็คือบัญชีการเงิน รหัสของบริษัทเพื่อใช้ส่งเงินเดือนกับธนาคาร คือ 0410000339 ธนาคารเลขที่บัญชีจ่ายเงินเดือนก็คือธนาคารธนชาตสาขารามคำแหงนะคะ เลขที่บัญชี 250-2-10000-1 เลขทะเบียนประกันสังคม ก็คือ 10-0055088-1 ลำดับที่สาขาคือ 04 ตัวนะคะ ผู้ลงนามนำส่งเงินสมทบก็คือนางสาวงามจริงดีพร้อม บริษัทตั้งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานประกันสังคม ก็คือสำนักงานประกันสังคมพื้นที่ 9 รหัส 09 ลำดับสาขา 00 เลขที่ผู้เสียภาษีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็คือ 1-2000-300 ไม่ได้ทำกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปคีย์ที่โปรแกรมนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าหลักของตัวโปรแกรม Smartbiz Payroll นะคะสำหรับรายการ 1.1 เราจะเข้าไปใช้งานที่ข้อกำหนดระบบนะคะ และเลือกเมนูแก้ไขข้อกำหนดระบบเงินเดือน โปรแกรมจะถามว่าเราต้องการทำงานที่สาขาไหน ในที่นี้เราต้องการทำงานที่สำนักงานใหญ่นะคะ ก็คือกดปุ่มโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วโปรแกรมจะให้กรอกรายละเอียดต่างๆนะคะ โดยบรรทัดแรกจะเป็นชื่อผู้จ่ายเงินสำหรับ ที่โจทย์ให้จะเป็นชื่อนางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ ถัดลงมาจะเป็นตำแหน่งผู้จ่ายเงินนะคะ ก็คือบัญชีการเงินค่ะ ถัดลงมาจะเป็นรหัสของบริษัทเพื่อใช้ส่งเงินเดือนกับธนาคารนะคะ ก็คือจะเป็นเลข 0410000339 ค่ะ ถัดลงมาจะเป็นเลขบัญชีธนาคารนะคะ ก็คือ 250-2-10000-1 ค่ะ ถัดมาจะเป็นเลขประกันสังคมนะคะ ก็คือ 10-00550888-1 นะคะ ลำดับสาขาก็คือ 04 ตัวนะคะ ถัดมาจะเป็นรหัสประกันสังคมที่รับผิดชอบนะคะ ก็คือ 09 ค่ะ ชื่อก็คือสำนักงาน ใส่คำว่าพื้นที่ 9 นะคะ ถัดลงมาเป็นลำดับสาขาของประกันสังคมนะคะ ก็คือ 00 ค่ะ ชื่อผู้ลงนามนำส่งประกันสังคมก็คือ นางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ เราจะ Copy นะคะ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V อีกครั้งนะคะ ตำแหน่งก็คือบัญชีการเงินค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จนะคะสำหรับการใส่รายละเอียดในส่วนของข้อกำหนดของระบบเงินเดือนนะคะ ให้เราคลิกปุ่ม F10 บันทึกค่ะ ก็จะกลับมาที่หน้าเมนูให้เราเลือกนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสำหรับการบันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับข้อกำหนดของระบบเงินเดือนนะคะ